บัวชมพูพาชมสวนผักปลูกใช้ชีวิตเรียบง่ายหลังเฟดตัวออกจากวงการ เป็นคุณแม่ลูกสามที่ยังสวยเสียงเพราะไม่เปลี่ยนสำหรับนักร้องสาวบัวชมพูฟอร์ดหรือบัวชมพู สหวัฒน์ซึ่งปัจจุบันเฟดตัวออกจากวงการไม่ค่อยรับงานหลังแต่งงานกับสามีช้างสมประสงค์สหวัฒน์ ทำหน้าที่คุณแม่ให้กับลูกๆน้องแมทน้องมาร์คและน้องเหมา ล่าสุดสาวบัวชมพูได้แชร์ชีวิตประจำวันเรียบง่ายเข้าสวนผักข้างบ้านที่เจ้าตัวลงทุนลงแรงปลูกเองดูแล เองกับมือซึ่งผลผลิตปลอดสารน่าทานไม่น้อย ทั้งนี้สาวบัวชมพูได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการคุยแซ่บโชว์เล่าถึงจุดเริ่มต้นการทำสวนเพราะลูกๆชอบทานสลัดผักเลยอยากจะปลูกเองจึงเริ่มเรียนเวิร์กช็อป จริงจังจนตอนนี้แทบไม่มีพื้นที่ที่จะเดินแล้ว ปัจจุบันนี้มีผักหลากหลายเช่นกะเพราโหระพาอิตาลีโหระพาใบแดงเวลาไปเที่ยวที่ไหนก็ไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูก โดยเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยแถมยังปลูกผักแบบไร้สารเคมีอีกด้วย